ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาหาที่อยู่ให้กับ แมงมุมยักษ์ของเรานะครับ ที่เราจะเลี้ยงไว้นะครับ ครับก็มาดูกันนะครับว่าเราจะเลี้ยงไว้ตรงไหนนะครับ อันนี้เป็น เป็นข้างสระนะครับ นี่นะครับต้นขมิ้นต้นนี้นะครับเพื่อน เดี๋ยวเราก็จัดการเลยครับ นี่ครับ โอ้ย ขุดเลยครับ ไม้แย่หน่อยนะครับไม้แย่หน่อย เรียบร้อยมีรูแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอา เอาแมงมุมยักษ์ของเรามาปล่อยนะครับแต่ว่าต้องปล่อยตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันครับว่า เขาจะอยู่หรือเปล่านะครับ นะครับ เราก็จะไว้เลี้ยงไว้ที่ข้างสระนะครับต้นขมิ้นต้นเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ก็คือบ่ออนุบาลนะครับเลี้ยงปลา แต่ยังไม่ได้เลี้ยงนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ เก้าโมงกว่าแล้วครับ ปลาหลายบ่ออยู่ครับเพื่อนๆ ต้องคุมไว้ครับ เดี๋ยวนกเอาไปกินหมดครับเพื่อนๆ อ่าเห็นแล้วครับเพื่อนๆต้นขมิ้นต้นเดิมนะครับเมื่อวานนะครับ ไปดูก่อนนะครับ เขาจะอยู่หรือเปล่าหรือว่าหนีไปแล้วนะครับ นี่ครับต้นขมิ้นต้นนี้นะครับ อ้าวทำรูแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัวแมงบึงครับไม่หนีครับเพื่อนๆโอ้ เขาทำรูแล้วครับเพื่อนๆ สุดยอดครับ เดี๋ยวเราเลี้ยงไว้นะครับเพื่อนๆนี่ครับต้นขมิ้นต้นเดิมนะครับ สุดยอดครับเพื่อนๆ โอเคครับ คลิปนี้พอแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ